คำถามยอดฮิตจากทางบ้าน เรื่องทิศทางการตั้งศาลแต่ละอาชีพต้องหันไปทางไหนถึงจะดี เคยได้ยินมาว่าถ้าเป็นข้าราชการต้องหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะโชคดีเรื่องตำแหน่ง ถ้าเป็นพ่อค้าต้องหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ จะโชคดีเรื่องค้าขาย เรื่องเหล่านี้จริงไหม มีข้อแนะนำอื่นๆอะไรบ้าง คำตอบจากอาจารย์ไก่มหาพุทธเวชตอบว่า อันนั้นก็ใช่ค่ะ ถ้าบ้านหรือโรงงานมีพื้นที่กว้างๆ ก็จะสามารถหันตามทิศได้ง่าย แต่ในปัจจุบันนี้ ถ้าพื้นที่เรามีจำกัด จะใช้ทิศเหนือและทิศใต้เป็นหลัก เพราะง่ายกว่าค่ะ สรุปง่ายๆสำหรับยุคนี้คือ ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพใด การตั้งศาลในทิศเหนือหรือทิศใต้ ถือเป็นทิศที่เหมาะสมที่สุดในปัจจุบันค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ใครมีคำถามเกี่ยวกับการตั้งศาลหรือความเชื่ออื่นๆ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ